สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมพบพ้อกับทีมงานบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้อง พบพ้อกันในมื้อนี้ในคลิปนี้ครับกะสิพาพี่น้อง ไปในแนวทางของหวยลาวประจำงวดวันที่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางหวยลาวงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เลขก็บ่เข้าครับพี่น้องก็หลุด ก็เป็นธรรมดาแหละครับสำหรับแนวทางของคนวางเลข วางแนวทางเนาะครับเนาะก็มีเข้าแน่บ่เข้าแน่แหละครับพี่น้องครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยครับสำหรับแนวทางงวดวัน พฤหัสที่สิบเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเปลี่ยนสูตรใหม่พี่น้องลองสูตรใหม่เบิ่งครับเทื่อโชคเทื่อหมาน ก็สิมีเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดเด่นแปดครับ จับคู่ให้พี่น้องได้มากกับบ่หลายโตด้วยครับก็สิมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับบนล่างเน้นแปดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรใหม่แนวทางใหม่ครับ แนวทางของหวยลาวสูตรใหม่พี่น้อง ก็ขอย้ำกับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อครับเด้อ สำหรับแนวทางตัวเลขทุกตัวก็ได้จากการคำนวณครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับทีมงานเบากระโดนเอาแนวทางของเลขลาว ตัวเลขสวยๆงามๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชม ก่อนที่จากกันไปก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อรักษาสุขภาพกันนำ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเบากระโดนนำเนี่ยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีครับ ให้โชคให้มานำกันทุกท่านทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ทีมงานเบากระโดนลาไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ